สวัสดีครับ พบกับช่องบ้านสวนแม่ปอชาแนลนะครับ วันนี้บ่าวก๊อฟจะพาชมแบ็คเมจิก เห็นไหมครับ ต้นสูงใหญ่มากนะครับ เห็นทางหลังผมนี่ครับ เห็นบ่ครับ คือ อันนี้ ต้นใหญ่ดีนะครับคุณล่ะ ใบบางใหญ่ใหญ่กว่าหน้าผมอีกเลยครับ เห็นบ่ครับ มื่อนี้มาเสียงในฟิล์มนะครับ ก็จะมาบอกว่านะครับ การปลูกแบบใดนะครับ ที่ว่าเฮ็ดให้ อันแบ็คเมจิกของเขานะครับ ออกไหลนะครับคุณล่ะเห็นบ่ครับไหลเต็มเลยครับ ใบก็ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ครับเราก็มาให้เบิ่งนะครับเบิ่งชมกันรอบๆนะครับ กาแฟก็มีครับพุ่นล่ะ แล้วนี่มื้อนี้ สิพามาเบิ่ง แบ็คเมจิกนะครับ นี่ครับออกไหลเต็มเลยครับเห็นบ่ นี่ต้นที่หนึ่งนะครับต้นหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หกครับ เจ็ดครับทั้งพี่ครับ แปดหุ่นกันแล้วออกเก้าแล้วออกครับ เสียอย่างเดียวครับ กระถางครับ มันมีขอบนะครับ กระถางมันมีขอบที่นี่เพราะมันแทงขึ้นมา มันจะเป็น ยังเสียครับ งอๆครับ คือบดีครับ แต่ว่า จะเปลี่ยนอยู่ครับเพราะว่าจะเปลี่ยน มันจะคือจะเปลี่ยนยากครับ เลยปล่อยไป ตามธรรมชาติของเขาครับ นี่ต้นใหญ่ครับใหญ่แบบ เหี้ยออกกลางนอก็มีครับเหรอ คือการปลูกของผมนะครับ เห็นว่าครับ ผมจะบ่แช่น้ำ นี่ครับ ผมจะบ่เอาน้ำขังครับ ผมจะปล่อยมันแห้งๆครับธรรมชาติ มันยัง คือแห้งๆเลยครับ มันจะออกไหลนะครับ ออกไหลขึ้น ดีกว่าครับ แต่มันแช่น้ำนี่มันออกไหลยากครับ ทดลองมาแล้วครับ นี่กำลังขึ้นอีกนะครับน้อยๆคือสองต้นนี้ผมว่าที่จงไว้เป็นแม่มัน คู่กันครับ ส่วนนี้ก็จะจิ้มออกไปเพราะขยายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็รอแค่แล้วนี้ครับไม่แม่งนะครับ นี่ครับขี่แพะครับ ขี่แพะครับ เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับ ขี่แพะนี่ครับ แล้วก็ข้างล่างนี่ผมจะเอาเป็นโคนครับโคนแบบ ไปเอาจาก ไอ้ บ่อนะครับบ่อแล้วก็ เอาโคนจากก้นบ่อนะครับมาใส่ข้างล่างครับ ข้างบนก็จะเป็น ปุ๋ย ที่ผมหมักเองครับ ปุ๋ยที่หมักเองครับ ก็จะเป็น ปุ๋ยคอกครับแล้วก็ ส่วนผสมของ ใบมะขามนะครับ แล้วก็ผสมกับปุ๋ยเม็ดของเขาเนี่ยครับปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยใส่อัน ปุ๋ยเหลืองๆนะครับเม็ดเหลืองๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเอื้นปุ๋ยหยังครับ แล้วก็ปุ๋ยที่เขาใส่บัวนะครับ มาใส่ครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งๆอยู่ครับว้ายรับรองครับอันนี้จิ้มออกตัดออก3เที่ยนะครับนี่เที่ยที่4ครับนี่ ใช้เวลาตั้งแต่ปลูกมานี่4 เดือนได้ครับนี่4 เดือนครับ แต่ว่าเอา นอเอาไหลนี่ออก3 เที่ย 4 เที่ยแล้วครับ ต้นใหญ่เลยครับ
เฮ้ยมึงยังมึงยังมึงยังเฮ้ย อย่าน้องขวัญเราขึ้นนะมึง
ใบยังใหญ่เลยครับล่ะเบิ่ง ต้นน้อยๆก็มีครับเดี๋ยวผม จะเปรียบเทียบให้เบิ่งครับ เดี๋ยวในคลิปเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้เบิ่งครับ ครับถ้าชอบก็ สนใจหรือ อยากได้ พันธุ์ แบ็คเมจิกดีๆแบบนี้ก็เดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์โทรไว้ ใต้ลิงก์นะครับใต้คลิปนะครับ ครับจังใดก็ ช่วยติดตาม กดถูกใจ ให้ช่องบ้านสวนแม่ปอ Channel ด้วยครับสวัสดีครับ